ก็สวัสดีครับ สวัสดีชาวอเมจินะครับ ก็หลังจากเปิดยงเปิดยันกันไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำแนะแนวนะครับ วิธีการเล่นนะสำหรับกิจกรรมกิจกรรมนี้นะครับ ก็มาดูคร่าวๆกันก่อนนะครับ กิจกรรมนี้มีอะไรบ้างนะครับ กิจกรรมนี้นะครับก็มีอยู่หก stage นะครับ ที่มันจะเปิดออกมาให้คุณเล่นนะครับ แล้วก็ในแต่ละด่านนะครับ จะมี quest มีภารกิจว่ากันไปนะครับ แล้วก็เมื่อคุณเข้าไปในด่านนะครับ มันก็จะเป็นตัวของกระดานนะครับให้คุณเล่นนะครับ พอคุณเล่นเสร็จนะครับ มันก็จะมี quest แยกเข้าไปข้างในแยบย่อยนะครับด้านการจดจบกระดานนะครับ คุณต้องผ่านการตีบงตีบอสกันก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น object ต่างๆ ภายในด่านนะครับ ที่ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็หนึ่งเลยนะครับก็มีพื้นนะครับไอ้สัญลักษณ์นี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์บังคับเดินนะครับ เมื่อคุณเดินนะครับ มันก็จะไม่สามารถเดินย้อนสัญลักษณ์ได้นะครับ แล้วก็น้ำแข็งนะครับ ก็เดินไปแล้วคุณก็ไถลนะครับ ตัวไอ้ดอกซากุระเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นพื้นที่นะครับบล็อกให้คุณอยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่สามารถเดินผ่านได้นะครับ แล้วก็ของในด่านเนี่ยครับ มันจะมีของที่เก็บไปแล้วหายไปกับของที่เก็บแล้วอยู่นะครับ เก็บไปแล้วหายไปมีอะไรบ้างนะครับ มีกล่องที่มีน้ำแข็งเกาะนะครับ ดอกซากุระนะครับ แล้วก็เจ้าตัวของภูตหิมะตัวนี้นะครับ มันจะอยู่กับบอสนะ พอคุณเล่นจบปุ๊บมันก็หายไปนะครับ แล้วอะไรที่อยู่ต่อในด่านนะครับ ก็จะเป็นตัวบอสนะครับ แล้วก็กล่องที่ไม่มีน้ำแข็งเกาะนะครับ แล้วก็จะเป็นรูปดาบสองอันนะครับ ดาบแบบธรรมดากับดาบแบบมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยนะครับ ดาบแบบมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยนะครับ เมื่อคุณสู้ในด่านด่านนั้นเสร็จนะครับ พอจบมันก็จะให้คุณเลือก buff นะครับสาม buff ว่าคุณจะเลือกอะไรนะครับ คุณก็ลองไปเลือกกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมย่อยลงมานะครับ เป็นไอเกมที่มันคล้ายๆกับเกมเกมเก็บทองอ่ะ ใครเคยเล่นเกมเก็บทองในแฟลชบ้าง เออ นั่นแหละนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะเปลี่ยนเป็นตัวเอ็นมุนะครับ มาเก็บตัวของไอ้อะไรวะ ไอ้ดอกซากุระนั่นแหละ เออ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาแวะไปเล่นดูนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับตัวกิจกรรมหรือตัวอีเวนต์ต้อนรับไอ้ตัวยูกิ เอส พี นะครับ โอเค มาดูที่ด่านที่หนึ่งกันนะครับ ก็ด่านที่หนึ่งนะครับ ก็ง่ายๆเนาะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรกันมากนะครับ ก็ในคอรีก่อนนะครับ ก็ใครไปดูในกงในไกด์นะครับ ของไทยของนอกของต่างประเทศหรือของจีนหรือของอะไรก็ช่างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดดูแล้วไม่เข้าใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาขยายความให้ฟังกันนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับก็จะเป็นด่านที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีภารกิจอยู่ที่ว่าผ่านด่านใน ยี่สิบห้าเก้า นะครับ เอาชนะบอสนะครับ เปิดกล่อง ห้ากล่องนะครับ แล้วก็เอาชนะบอสภายใน สอง นาทีนะครับ แล้วก็เคลียร์ภารกิจทั้งหมดในด่านด่านนี้นะครับ ก็ด่านนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำเกี่ยวกับในส่วนของผู้เล่นใหม่กันก่อนนะครับ ก็ผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ทีมไม่ค่อยแน่นนะครับ คุณก็อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ ในภารกิจภารกิจเนี่ย คุณตีไอ้นี่ก่อน คุณตีไอ้มอนที่มันมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยก่อน คุณตีมันก่อนนะครับ คุณตีมันก่อน ทีมคุณแต่ว่าคุณต้องปั้นทีมมาให้ตีไอไอด่านเนี้ยให้มันไหวก่อนนะ ถ้าคุณยังตีด่านนี้ไม่ไหวมันจะเล่นไม่มันจะเล่นยากเกินไปนะครับ ถ้าเกิดคุณตีไอมอนที่มีไอรูปดาบที่มีเครื่องหมายอะไรเอ่ยนะครับพอคุณตีมันชนะนะครับมันก็จะสุ่ม buff เอ้ยไม่ใช่สุ่มดิมันก็จะให้คุณเลือกนะครับ buff ว่าคุณจะเลือก buff อะไรนะครับแล้วก็หนึ่ง buff มันก็ตันอยู่ที่ห้า stack เนาะก็อันนี้ของผมก็เหลืออยู่ buff speed นะครับผมที่มันยังไม่ถึงห้านะผมก็เลือก buff speed ไปนะครับ คุณก็เล่นให้ตรงเนี้ยให้มันครบก่อนเว้ย คุณยังไม่ต้องสนว่ายี่สิบห้าเก้าหรือว่าไอเปิดกล่องห้ากล่องเคลียร์บงเคลียร์บอสภายในสองนาทีอะไรคุณอย่าเพิ่งไปสนนะครับ คุณเก็บไอตรงเนี้ยให้ครบก่อนนะครับมันจะทำให้คุณเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับโอเค ต่อมานะครับ มันก็จะมีในส่วนของดอกซากุระให้คุณเก็บนะครับให้ครบนะครับ ตรงดอกซากุระนี้มันน่าจะเก็บง่ายนะสำหรับด่านหนึ่งผมก็คงไม่ต้องพูดถึงกับมันมากนะครับโอเคต่อมานะครับ ใน quest ของ กล่องห้ากล่องนะครับ หลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยในด่านนี้แม่งมีกล่องอยู่แค่สี่กล่องนะครับ คุณไม่ต้องงงนะครับ คุณกดคุณเก็บใช่ไหมคุณก็กดรีนะครับ คุณกดรีออกเข้าใหม่นะครับ แล้วคุณก็ออกมาเก็บใหม่แค่นั้นเองนะครับเพราะว่าการที่คุณเก็บกล่องอ่ะคุณเก็บกล่องใช่ไหมไอ้กล่องพวกเนี้ยเก็บรอบหนึ่งมันจะหายอย่างที่ผมบอกไปนะครับกล่องที่มันเป็นน้ำแข็งอ่ะ คุณเก็บไปรอบหนึ่งนะครับมันจะหายเลยนะครับแต่กล่องที่ไม่มีน้ำแข็งเกาะอยู่นะครับมันจะยังอยู่ ซึ่งยังไงนะครับก็ซึ่งคุณเก็บครบสี่กล่องทำอะไรเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม คุณก็เริ่มเกมใหม่คุณก็เริ่มเกมมาใหม่คุณก็มาเก็บกล่องอีกหนึ่งกล่องนะครับเดี๋ยว quest มันก็เสร็จให้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวจะมาพูดในส่วนของยี่สิบห้า เก้านะครับ ยี่สิบห้า เก้านะครับของด่านที่หนึ่งนะครับเป็น อะไรที่เล่นกันค่อนข้างที่จะง่ายเนาะเพราะว่าด่านมันเล็กนะครับแล้วก็ไม่ค่อยที่จะ งงเท่าไหร่นะครับ โอเคมาละ ก็ ยี่สิบห้า เก้านะครับมันเริ่มยังไงนะครับยี่สิบห้า เก้านะครับมันจะนับเป็นทุกๆบล็อกที่คุณเดินผ่านนะครับนี่ของผมมันมีศูนย์ใช่ปะ เดินมาหนึ่งบล็อกนะครับ ก็นับหนึ่งนะครับโอเค ยี่สิบห้า เก้านะครับคุณก็ด่านหนึ่งมันเล่นง่ายๆครับเดินมาสุดนะครับเดินขึ้นมา ขึ้นไปสุดนะครับแล้วก็ การที่คุณถลายน้ำแข็งตรงนี้นะครับมันไม่ได้นับว่าคุณเดินหนึ่งครั้งนะครับมันจะนับตามบล็อกที่คุณเดินผ่าน อันนี้ผมมีอยู่สิบสี่ใช่ไหมปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าบล็อกนะครับ ก็กลายเป็นสิบเก้าโอเค นะครับคุณก็เดินไหลมานะครับแล้วก็มาตีไอตัวมอนตัวนี้ โอเค ตีมอนที่มันมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยนะครับ มันก็จะให้เลือก buff เลือกไป เสร็จนะครับ ตรงนี้ ปั๊บ ยี่สิบห้าเก้าพอดีนะครับ ก้าวต่อไปก็ตีบอสจบนะครับ แล้วก็การผ่านบอสภายในสองนาทีนะครับ ถ้าคุณเก็บ buff ครบนะครับ แป๊บเดียวผ่านนะครับ เนี่ยเห็นปะ แป๊บเดียวนะครับ ก็จบ ทีมในการเอามาตีก็ ถ้าเกิดมันไม่ติดเงื่อนไขอะไรนะครับ ก็เอาอะไรก็ได้นะครับ ให้มันจบ quest แต่นะเขาก็เก็บหมดนะครับ ดอกซากุระนะครับ เก็บกล่องนะครับ เคลียร์บอสนะครับ พอคุณเคลียร์เสร็จนะครับ คุณเข้ามาดูนะครับ มันก็จะเป็นการปิด quest ในด่านด่านนี้นะครับ ก็จบ คุณก็กดออกนะครับ แล้วก็เมื่อคุณเล่นเนี่ยเห็นไหมผมจะบอกว่าไอตัวของภูตหิมะนะครับ พอคุณเล่นเสร็จนะครับ มันก็จะมาเพิ่มเอฟเฟกต์ตรงนี้ให้คุณเนาะ แล้วก็ไอ้พวกนี้ครับก็ยังเป็นเหลือในด่านที่ว่ามันยังไม่ได้ปลดล็อกมาให้คุณเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวรอกันต่อไปละกัน โอเคนะครับ มาดูที่ด่านที่สอง ด่านที่สองนี้นะครับ ก็ จะค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับ แล้วก็ ใครที่ดูมาถึงด่านที่สองตรงนี้แล้วนะครับ ใครนะครับที่ต้องการที่จะเล่นเองนะครับ หรือต้องการที่จะเล่น puzzle ตรงนี้ใช้ความคิดของคุณเองนะครับ คุณก็ปิดคลิปของผมไปนะครับ ไม่ต้องดูต่อนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณหมดความคิดเว้ย เพราะว่าไอตอนที่ผมเล่นเองนะ ผมก็เล่นเองนะครับ แต่ผมก็ จะมาแนะแนวนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจคิดนะครับ ว่าเอ้ย กูไม่ต้องการ กูไม่ต้องการที่จะมา ต้องการเล่นเกมโอมาจิอ่ะ กูไม่ต้องการมาเล่นเกมไอ้ puzzle หรือเกมอะไรพวกนี้นะครับ ก็ดูต่อไปได้นะครับ โอเค ก็ในด่านที่สองด่านนี้นะครับ ก็จะมีชนะบอสนะครับ เปิดกล่อง สิบ กล่องนะครับ แล้วก็ จบด่านโดยไม่สู้กับตัว มอนในด่านเลยนะครับ หรือตัว ดาบคู่นะครับ แล้วก็จบใน ยี่สิบห้าเก้า นะครับ แล้วอันสุดท้ายก็เป็นเคลียร์ <laughs> เคลียร์ทุกอันนะครับ เคลียร์ เคลียร์ภารกิจทุกอันนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเริ่มจากการเก็บดอกซากุระก่อนละกันนะครับ การเก็บดอกซากุระนะครับ กับเก็บกล่องเนาะ ในด่านนี้นะครับ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด กล่องนะครับ แล้วก็จะมีคำถามอีกนะครับ ว่าเอ้ย แปด กล่องแล้วจะเปิด กล่อง สิบ กล่องได้ไงนะครับ ก็อย่างผมบอกไปนะครับ ออกเข้าใหม่นะครับ หรือ เอ้ย ไม่ใช่ออกเข้าใหม่สิ มันต้องบอกว่าเข้ามาเก็บแล้วกด reset นะครับ เข้ามาเก็บแล้วกด reset เพราะว่าออกเข้าใหม่กล่องมันไม่หา เอ้ย ก็ออกเข้าใหม่ มันไม่ได้ reset ด่านนะครับ คุณต้องกด reset ตรงนี้นะครับ reset เท่าไหร่ก็ได้นะครับ อยากกดรีก็กดนะ คุณก็เข้ามาเก็บกล่องเห็นไหมสิบกล่องนะ คุณก็มาเก็บกล่องนี้นะครับ เก็บเสร็จคุณก็กด reset แล้วก็เก็บอีกนะครับ แล้วก็กด reset นะครับ หรือว่าคุณอยากจะทำอะไรก็ทำนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นการเก็บดอกซากุระเนาะ เดี๋ยวผมจะพาเก็บนะครับ ดอกซากุระนี้นะครับ ก็ในดอกซากุระในแถบล่างนะครับ ก็คงไม่ต้องมาแนะนำอะไรกันเยอะนะครับ เพราะว่าคุณน่าจะเก็บกันเองได้นะ คือตีด่านเสร็จเก็บนะครับ เข้ามาเก็บกล่อง ตีเข้าเก็บกล่อง ตีเข้าเก็บดอกซากุระ ตีเข้าเก็บกล่องนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มจากช่วงกลางแล้วกันนะครับ ช่วงกลาง เมื่อคุณเก็บข้างล่างหมดแล้วนะครับ คุณก็เดินมานะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ มันจะให้คุณเลือกทางซ้ายกับทางขวาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการเก็บรวดเดียวนะครับ มันมีวิธีเก็บอยู่หลายวิธีนะครับ ไอตัวดอกซากุระเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเก็บแบบค่อยๆเก็บเนี่ย สมมุติว่าคุณจะค่อยๆเดินมาเก็บสามอันนี้ก่อนนะครับ จ้ะ สมมุติผมอยาก ผมอยากเก็บสามดอกนี้ก่อนนะครับ ผมก็เดินมา เดินขึ้น กากบาท ไม่ต้องตีนะครับ มัน มันในด่านมันไม่ต้องเป็นต้องตีก็ได้นะครับ คุณกดออกไปก็ไม่เป็นอะไรนะครับ เนี่ยเห็นไหม สมมุติผมอยากเก็บไอในส่วนของสามดอกนี้ก่อนนะครับ ผมก็เก็บ เก็บเสร็จนะครับ ผมก็เดินมา อย่างดู ผมอยากจะเก็บในส่วนของดอกนี้ด้วยนะครับ ผมก็เดินขึ้นมานะครับ เดินขึ้นมา เดินเข้ามาเก็บนะครับ เข้ามาเก็บเสร็จ หรือพอผมเก็บตรงนี้เสร็จปุ๊บ สมมติผมเล่นพลาดนะครับ ผมเดินผ่านหรือผมตีอะไรไปพลาดนะครับ ก็กดรีเซ็ตแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้ผมจะมาเล่นแบบให้มันเก็บทีเดียวนะครับ ให้มันครบๆเลยละกันนะครับ โอเคนะครับ การที่คุณจะเก็บดอกซากุระทั้งหมดนะครับ ก็มีหลากหลายวิธีนะครับ แต่ว่าผมจะมาแนะนำวิธีนี้ละกันเนาะ เพราะว่าเก็บทีเดียวเลยดีกว่านะครับ หรือใครอยากจะเก็บแบบไหนก็ได้หมดนะครับ มันไม่ได้ฟิกเนาะ เพราะว่าคุณเก็บสมมุติว่าอะสมมุติคุณเก็บมา สมมุติคุณเข้าด่านมานะเว้ย คุณเก็บดอกซากุระแค่สามดอก แล้วคุณแม่งเล่นให้จบเลย แล้วคุณก็ reset เข้ามาเริ่มเล่นใหม่นะครับ แล้วคุณค่อยๆมาเก็บดอกซากุระเริ่มใหม่ก็ได้นะครับ ไม่มี มันไม่เสียหายนะ อาทิเช่นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้จบ เดี๋ยวผมจะบอกอีกที <laughs> บอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับ โอเค เริ่มจากสามดอกนี้ก่อนเลยนะครับ เก็บไป ปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ สไลด์ขึ้นมานะครับ โอเค มามอนตัวนี้นะครับ เราต้องตีทิ้ง เพราะว่าเราต้องการที่จะไปต่อนะครับ มาฟาร์มก็ได้นะ ได้มิตรมาหกดาวเนี่ยมาเล่นกันขำๆ เพราะว่าเข้ามาในด่านไม่เสียอะไรอยู่แล้ว <laughs> โอเคนะครับ เดินมาต่อ พอถึงคุณถึงเราถึงตรงนี้แล้วไหม เราต้องขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ได้นะครับ ไม่เป็นปัญหา เพราะว่ามันเหมือนกัน ปั๊บนะครับ เรามาอยู่ในจุดช่องว่างตรงฝั่งซ้ายบนนะครับ ตรงนี้นะครับที่เราจะขึ้นไปเก็บดอกซากุระหนึ่งดอก แล้วก็ขึ้นไปนะครับ ขึ้นมาเก็บเสร็จนะครับ ลงมา เรามาถึงตัวนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องตีนะครับ เราก็ปล่อยมันไว้ก่อนนะครับ เราก็ชิดซ้ายนะครับ เข้าไปเก็บอีกหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ได้เปิดกล่องหนึ่งกล่อง ตัวนี้เราก็ไม่ต้องไปตีนะครับ กดกาวออกได้เลยนะครับ เปิดกล่องก็เสียสามซูชินะ แต่ว่าของมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ โอเค เราก็ขึ้นไปเก็บดอกซากุระหนึ่งดอกกับเปิดกล่องสองกล่อง เนี่ยเก็บดอกนะครับ เปิดกล่อง เสร็จแล้วเราก็ลงมานะครับ เราสไลด์สไลด์ลงมาเสร็จ เราต้องการเก็บดอกซากุระที่อยู่ฝั่งซ้ายนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ เราก็เดินมานะครับ แล้วก็ตีตัวนี้ทิ้งซะก็ค่อยๆเล่นตามผมมาก็ได้นะครับ ก็ดูเสร็จแล้วก็เล่นๆตามมานะครับ สำหรับใครที่ขี้เกียจเล่นเองนะ โอเค เสร็จนะครับ แล้วก็เราก็เดินขึ้นมาเก็บดอกซากุระ พอเราเก็บเสร็จนะครับ เราก็เดินกลับลงมา ปั๊บ ตัวนี้เราก็ตีมันตีมันทิ้งเลยโอเค จบด่านนะครับ เสร็จ เราก็จะอยู่กลางแมปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วรอบนี้เราจะเก็บเจ้าตัวของดอกซากุระสองดอก เอ้ยสามดอกตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับ เจอตัวนี้ก็ไม่ต้องไปตีนะครับ แล้วก็เก็บ เก็บถึงตรงนี้เสร็จนะครับ เราก็กดเดินขึ้น ตัวนี้เราก็จะตีทิ้งไป เพราะเราต้องการที่จะไปต่อทางข้างบนนะครับโอเค เคลียร์มอนเสร็จ เคลียร์มอนเสร็จนะครับ เราก็ทำการเดินขึ้นไป ปั๊บ อ่า นะครับ ตรงนี้เราจะสามารถเก็บได้สองดอกนะครับ คือดอกที่อยู่ตรงนี้นะครับ กับดอกที่อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เก็บไป ปั๊บ เก็บดอกนี้เสร็จนะครับ ก็กลับมาเก็บดอกซากุระอีกดอกหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็เดิน ต่อมานะครับ ลงมา ติดตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะทำการวนกลับมาเก็บสามดอกที่อยู่ทางฝั่งขวาของเรา ปั๊บ เก็บเสร็จนะครับ เราก็เดินชน มอนตัวนี้นะครับ เราก็ชน เราก็ตีได้เลยนะครับ หรือ เราไม่ตีก็ได้ เอ้ย ไม่ตีไม่ได้ดิ เราต้องตี ลืมไป เพราะว่ามันบังทางอยู่นะ เอ้ย ไม่ตี ตรงนี้ต้องไม่ตี <laughs> ผมลืมไป มันจะมีดอกซากุระอยู่ข้างบนอีกหนึ่งดอก <laughs> เกือบละ เกือบละ ใครดู ใครดู ต้องดูก่อนนะ <laughs> โอเคนะครับ คุณมาถึงตรงเนี้ยนะครับ คุณก็เดินขึ้นไปเก็บปั๊บหนึ่งดอกใช่ไหมคุณเก็บเสร็จนะครับ คุณก็เดินลงมา เดินลงมาเสร็จนะครับ ก็ค่อย ตีเจ้าตัวนี้ทิ้งนะครับ หรือไม่ตีก็ได้นะครับ คุณก็เดินมาทางซ้ายนี่ เดินขึ้นไปให้สุดนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวา นะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปทางขวา เอ้ย เดินขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เก็บตัวของดอกซากุระนี่หนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ กด นะครับ แล้วก็ตีบอสไป ปุ๊บ จบนะครับ สำหรับ การ เล่น ดอก เอย การเก็บดอกซากุระในด่านนี้นะครับ แล้วถามว่า เฮ้ย ถ้าเกิดผมเดินพลาด ผมเล่นพลาดล่ะนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็สมมุติ อ่ะ สมมุติคุณเก็บนะ สมมุติคุณเหลือไอ้ดอกเนี้ย คุณเหลือไอ้ดอกซากุระดอกเนี้ยนะครับ ที่ว่าคุณไม่ได้เก็บมันนะครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ สมมุติเหลือดอกกลางใช่ไหม ดอกกลางนะครับ คุณก็ดูนะครับ จะเก็บดอกกลางได้ ต้อง หลักๆคือต้องยังไงนะครับ หลักๆคือคุณต้องหยุดตรงกลางให้ได้นะครับ แล้วทำไงคุณถึงจะหยุดตรงกลางได้ล่ะ คุณต้องคิดนะครับ คุณก็ดูดูนะครับ สมมุติคุณเก็บหมดแล้ว คุณเหลือดอกตรงกลางเนี่ย จะเก็บยังไง คุณไม่ต้องมานั่งเดินวนแบบ เดินวนมานู่นนี่นะครับ คุณดูแค่ คุณดูแค่โครงสร้างของด่าน สมมุติคุณเหลือดอกกลาง ก็เดินมานะครับ ตีตัวนี้ทิ้ง ใช่ไหมคุณตีตัวนี้ทิ้งเสร็จปุ๊บ คุณก็ดูแนวนะครับ ดูแนวว่าเราจะไปตรงกลางได้ยังไงนะครับ แล้วก็กลับมาวน กลับมาวน turn รอบหนึ่งปุ๊บเลี้ยวซ้าย ตัวนี้ไม่ต้องตีนะครับ ขึ้นมาเก็บดอกกลาง เห็นไหม เก็บเสร็จก็จบนะครับ ก็มันไม่ได้ fix นะว่าอุ๊ยกูแม่งต้องเดินไปเส้นปุ๊บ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 เป๊ะอะไรอย่างนี้ มันไม่ได้ fix นะครับ เล่นให้ quest มันจบ อะไรจบก็คือจบนะครับ มันเราไม่ มันไม่ได้กำหนดว่าเฮ้ยต้องเล่นอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ไอที่ fix อ่ะมันจะคือ ยี่สิบห้า เก้า นะครับ ยี่สิบห้า เก้า มันต้อง fix ว่าต้องเดินยังไงยังไงนะครับ โอเคนะครับ มาดูในส่วนของ quest ตัว เล่นแบบไม่ฆ่าใครก่อนดีกว่านะ เพราะยี่สิบห้า เก้า เดี๋ยวค่อยเล่นนะครับ ไม่ฆ่าใครไม่สู้กับใครเลยนะครับ เล่นยังไงนะครับ มาถึงนะครับ คุณเกิดตรงนี้นะ คุณก็เดินมานะครับ ก็เดินขึ้นไป เสร็จเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเสร็จเดินชนนะครับ กดกากบาทไม่ต้องตีนะครับ หรือคุณหรือคุณจะเดินชนเนี่ย อ่ะ คุณเดินชน คุณก็กดไม่ต้องตีนะครับ อันนี้เดินชนก็กดไม่ต้องตีนะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปนะครับ ให้สุดแล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาปุ๊บเดินขึ้นไป เลี้ยวขวาจบนะครับ อันนี้ก็คือการเล่นแบบไม่ต้องสู้กับมอนในด่านสักตัวนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการเล่นแบบ ในส่วนของ ยี่สิบห้า เก้า นะครับ ว่า เล่นยังไงนะครับ ให้เดิน ยี่สิบห้า เก้า นะครับ ก็ วิธีการเล่น ยี่สิบห้า เก้า นะครับ เราก็เล่นคล้ายๆกับตอนแรกแหละ แต่แค่ว่าเราจะไม่เลี้ยวไปทางนี้ละ เราก็แค่เลี้ยวเข้ามานะครับ คือเดินมานี่นะครับ เดินขึ้นบนนะครับ เลี้ยวขวา สไลด์มา ตีมอนตัวนี้ ตีเสร็จ เดินชิดนะครับ เดินขึ้นบน เรามาถึงช่วงกลางแมปแล้ว เราเดินไปแล้วกี่ก้าว สิบเก้านะครับ กี่ก้าว ไม่ใช่สิบเก้านะ สิบเก้าเก้า ไม่งงกันนะ <laughs> เลี้ยวขวานะครับ ขึ้นบนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ยี่สิบสาม เก้า นะครับ แล้วก็เดินอีก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า พอดี เป๊ะ จุ๊บปัง จบ ตีบอส เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับการเล่น ในส่วนของ ยี่สิบห้า เก้า นะ โอเค quest เหลืออะไรอีกนะครับ ก็น่าจะไม่เหลืออะไรแล้วนะสำหรับด่านที่สองนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะในการเก็บดอกซากุระนะครับ เก็บกล่องนะครับ หรือการเล่น ยี่สิบห้า เก้า หรือการเล่นแบบไม่ตีมอนในด่านเลยนะครับ การกด reset นะครับ ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวนะครับ กดกดไปเถอะนะครับ แล้วก็ยังไงนะครับ การเก็บกล่อง เอ้ย การเปิดกล่อง สิบ กล่องนะครับ มันก็ต้องรี มันต้องเริ่มใหม่อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปกลัวนะครับ สมมุติว่ากล่อง อ่ะ สมมุติคุณเก็บอ่ะ คุณเก็บหมดแล้วนะครับ ในด่านมีกี่กล่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดปะ สอง สี่ หก เจ็ด แปด แปดกล่องนะครับ คุณกดเข้ามานะครับ คุณก็เก็บกล่องนี้ เสร็จกดรีเซ็ต แค่นี้นะครับ แล้วกดเข้ามาอีกนะครับ ไม่ต้อง มันไม่ได้เสียหายอะไรนะ สำหรับการเล่นในด่านอันนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดพรุ่งนี้นะครับ มันเปิดหรือมันเปิด stage สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อะไรนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตวิธีการเล่นให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันละกันเนาะ สำหรับใครที่ไปดูไกด์แบบไปดูไกด์ทั้งไกด์ไทยนะครับ ไกด์ต่างประเทศนะครับ หรือไกด์อย่างในกลุ่มไทยนะครับ ที่พี่ๆเขาทำเอาไว้นะครับ อาจจะไม่รู้เรื่องนะครับ หรืออาจจะขี้เกียจดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแยกนะครับ ตามแนวทางความคิดของผมนั่นแหละนะ เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ แล้วก็จะมีไอตัวของที่ให้เราฟาร์มนะครับ ในมิตรมะตรงนี้นะ ก็มันจะมีทางเลือกให้เรานะครับ ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับ เอ้ย ว่าจะเป็นมิตมะนะครับ หรือตัวของเศษดารุมะนะครับ หรือเงินนะครับ หรือตัวของปลุกพลังนะครับ ก็มาเล่นกันนะครับ ให้ครบๆเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันมีภารกิจหรือ achievement ตรงนี้ให้คุณเล่นด้วยนะครับ ว่าต้องตีบอสมันหกครั้งนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูเจ้าตัวของเกมเก็บทองนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเป็นตัวของเอ็นมุสุบินะครับ แล้วก็ให้คุณนะครับ เก็บเจ้าตัวของไอ้ซากุระที่มันลอยมาเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ต้องแม่นๆหน่อยนะ ใครเล่นเกมเก็บทองเก่งอ่ะ ผมบอกเลยเกมนี้หมูหมู ดูสเต็ป เอ้ย พลาด เอาดูสเต็ป ดูสเต็ป เล็กๆไม่ เราเอาแต่ใหญ่ๆ ผมบอกเลย ดูสเต็ป เล็กๆไม่ เล็กๆไม่ <laughs> เล็กๆไม่ เราเอาแต่ใหญ่ๆ เอาเฮ้ย โอเค โอเค เล็กๆไม่ โอเค สวย สวย โอ้โห แปดสิบสี่อ่ะ ความไวแม่งเป็นของปีศาจจริงๆว่ะ เอ้ย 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 เอ้า คลิกผิดจอ แม่งไปเข้าไอ้ โอ บี เอส เฉยเลย เป่งแล้ว โอ้ คะแนนผมยังฉีกอะ ผมบอกเลย ผมบอกเลย เล็กๆไม่อะใหญ่ๆอะเล็กๆไม่วะ เล็กๆไม่วะ เล็กๆไม่วะพี่อะ โอเค ร้อยสามสิบสี่ นะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้แย่นะครับ เพื่อนแค่ร้อยสิบเจ็ดเอง <laughs> โอเคนะครับ ตรงนี้มันก็มีแรงอยู่นะ คนที่ได้เยอะสุดอ่ะ มันจะเป็น สามร้อยสามสิบห้าจุดห้า เล่นไม่ได้ไปยังไงอ่ะ ผมแค่สองห้าจุดสองห้าหนึ่งจุดห้า <laughs> แล้วก็มาเล่นขำๆนะ อันนี้มันเล่นได้แค่วันละสามครั้งนะ ก็ลองชวนพงชวนเพื่อนนะครับ มาเล่นกันดูนะครับ แล้วก็ ไอ้ตรงนี้นะครับ คุณก็ลองมาอวยพงอวยพรกันนะครับ โอเค จัดไป ชื่อ channel เราเอง สามสิบหยก <laughs> นะครับ ก็ดูนะครับ รับคงรับของนะครับ เล่นเล่นกันขำๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกิจกรรมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวด่านต่อๆไปนะครับถ้าเกิดถ้าว่างนะครับ เดี๋ยวก็จะมาบอกแนะแนวทางกันนะครับ ในการเล่นนะครับ ก็นี้ก็บ่นกันมามากเกินพอแล้วนะครับ ใครหลายๆคนนะครับ ก็รำคาญว่าเฮ้ยมึงบ่นอะไรนักหนา แค่กิจกรรมเอง <laughs> โอเคนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ข้อมูลดีๆนะครับ จากกลุ่มไทยกลุ่มนอก แล้วก็จากยูผมนะครับ เพราะว่ากิจกรรมกิจกรรมนี้นะครับ ผม ไปดูมานะครับ จากหลายๆที่นะ เพราะว่าแต่หลายๆแต่มันก็เหมือนเหมือนกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายไปละ